มาแล้วครับท่านผู้ชม น้าตู่มาตัดหญ้าให้แล้วครับ อย่างที่เคยบอกไว้ ว่าอีกสักหนึ่งอาทิตย์คงจะได้ ปรากฏว่ามาแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่า จะเสร็จตอนไหน แล้วเป็นยังไง ครับ หลังจากน้าตู่ตัดแล้วนะครับ เราก็ต้องตามมา ดูความเรียบร้อยอีกทีเนื่องจากว่าเราปลูกสิ่งต้นไม้ไว้เยอะ เถาวัลย์ที่มันเลื้อยกับกิ่งไม้หรือว่าต้นไม้ต้นสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่เยอะเราก็ต้องมา ดูแลอีกทีหนึ่งครับนี่กำลังทำอยู่วันนี้ ซึ่งก็ ทำไปเรื่อยๆครับ แล้วค่อยมาดูกันอีกที ครับผม ล้วนแต่เป็น เส้นทางที่จะต้อง จัดการให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งครับ นี่คือคลองไส้ไก่ นะครับที่ ผ่านการ ตัดแต่งบางส่วนซึ่งน้าตู่ได้มาทำให้ เป็นหลายวันแล้วครับ ก็ยังเหลืออยู่ประมาณนี้ ซึ่งจะต้องเคลียร์กัน เพื่อที่จะให้เขา ดูดีขึ้นครับผม อ่ะเดี๋ยว ถ้าเสร็จเมื่อไหร่แล้วจะได้มารีวิวอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลงมือแล้ว <laughs> ก่อนจะลงมือครับนี่ต้องแต่งตัวแบบนี้เลย เนื่องจากว่า แดดด้วยแล้วก็ ยุงครับท่านผู้ชม เอามาว่ากัน <laughs> เดี๋ยวลงมือแล้วครับ จากเมื่อกี้ครับท่านผู้ชม ก็ได้เวลาพักแล้วครับเนื่องจากว่า ยำค่ำสายันสวัสดิ์แล้ว <laughs> นี่คือคลองไส้ไก่เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ ปรับปรุงมาแก้ไขมานะครับซึ่ง รกมาก ก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า ก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ว่าจะต้อง มาตัดตะไคร้ออกนะครับแล้วก็ปลูกใหม่เท่านั้นเอง ครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ